ข่าวกรองรวมถึงให้คำแนะนำ
วันนี้ลิซ่านอนซมเลย
ประธานาธิบดีโจไบเดน
หนูเจ็บเหรอลูก
แถลงการ
หืม
พลเรือนอเมริกัน
อืม หนูเจ็บ หนูเจ็บครับป้าอ้อ วันนี้หนูเลยไม่ดื้อเลยค่ะ
หนึ่งที่ถูกฮามาส
บอกท่านผู้ชมสิ หนูเป็นไรหนูถึงเจ็บลูก
รัฐกำลังร่วมการทำงาน
หนูขึ้นบันไดเล่นใช่ไหมคะ หนูขึ้นไปเล่นชั้นสองแล้วหนูตกบันได
ที่ยังตกสำรวจ
ดีนะแข้งขาไม่หักอ่ะ
ผู้นำชาติยุโรปไม่ว่า
อืม ป้าอ้อบอกแล้วว่าอย่าซนอย่าดื้อ
ร่วมกับสหรัฐเมื่อวานนี้
ขึ้นบันไดก็ต้องขึ้นอย่างระมัดระวัง หนูแบบเล่นแบบวิ่งขึ้น ไม่ระวังเลยอ่ะ
ในขณะที่อียิปต์และตุรกี
บางทีมันก็พลาดนะลูก เพราะว่าบันไดก็ลื่นนะนะ
ปกป้องประชาชน
บันไดเป็นพื้นขัดมันด้วยอ่ะ ลื่นมาก
อาหรับในต่างประเทศยังคงเดินขบวนแสดงพลังสนับสนุนปาเลสไตน์อย่างต่อเนื่อง
เข็ดแล้วยังลูก หืม
ได้ออกมาชุมนุมด้านนอก
ยังไม่เข็ด
ในกรุงอัมมาน
ยังไม่เข็ดก็ระวังตัวเหอะ เดี๋ยวก็เจ็บตัวขึ้นมาอีก
ขณะที่อังกฤษผู้ชุมนุมหลายร้อย
เห็นไหม นอนซมเลยเนี่ย
ผู้ประท้วงต้องการจะบอกประชาคมโลกว่าชาวปาเลสไตน์ต้องการ
มานอนซมบนโต๊ะพ่อจ๋าอีกแล้ว
ปาเลสไตน์ต้อง
โต๊ะนี้มีอะไรดีนะ ฮะ
เรียกร้องให้ประชาคม
ไม่สบายก็มานอนเล่นบนโต๊ะนี้ เจ็บก็มานอนเล่นบนโต๊ะนี้ มันทำให้หายไวใช่ไหมคะ หืม <laughs> เบื่อป้าอ้อ ป้าอ้อพูดมาก หันหลังใส่ป้าอ้ออีกแล้ว หืม เบื่อป้าอ้อบ่นใช่ไหมคะ โอ้ย ป้าอ้อไม่ได้บ่นนะคะ ป้าอ้อพูดให้ท่านผู้ชมฟัง ว่าวันนี้หนูตกบันได เพราะว่าหนูดื้อไง คงจะเข็ดไปอีกหลายวันเลย